กราบสวัสดีรอบเช้าจ้าทุกคนมื้อนี้เออตื่นเช้ามาเนาะ มาหาเห็ดจ้าเออหาเห็ดคือเก่าเพราะว่าทีมงานเฮายังบ่ทันได้มาเนาะตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงป่ายเออแต่ก็แจ้งแล้วจ้า ขี่รถกายมาจ้าทุกคนป่ามันที่เฮา เก็บตลอดตลอดนะจ๊ะและนี่คือ แทน พี่น้องเห็ดละโงกจ้านี่ เห็ดละโงกพี่น้องมาแสนเบิ่งคักๆบาทนี้แสนเบิ่งคักๆนะจ๊ะเออกำลังขึ้นจ้าพี่น้องอืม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  พี่น้องเอ้ยมาออกอยู่คูมันนะจ๊ะ พี่ไข่ตัวนี้นะซ้ำไข่ห่านอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้น งามงามพี่น้องพุ่น ซ้ำกับปั้นซ้ำกับปั้นเบาอาดอืม ขี่รถไก่มาผ่านมาเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ โศกมันอีวึงแต่เช้านะจ๊ะอืม ว่าสิถ่าเก็บพร้อมเข้าเอ้ยซีก็คือสิบ่ได้ถ่าเก็บ มันแปลนโพดแล้วก็เลยมาเก็บก่อนเนาะอืม มาพี่น้องมาเก็บน้ำกันบานี้ โอ้ยงามดี มาดื้อมาดื้อ ตากันจ้า สกมันสกมันเฮงเฮงรวยๆเอาเก็บเห็ดกับเฮงเฮงรวยๆแต่นะ เก็บเห็ดพี่น้องอืมเมื่อวานนี่มาเก็บแล้วเทื่อนึงอันต้นบอลซ้ำไข่อันห่านไอซีเก็บนั่นแล้ว บริถือฮอตมีความผ้าเนาะยันเข้ามาเอาก้อนพี่น้องเอ้ย ขุดมาเลยสิ เนี่ย อุจุงามแฮงพี่น้องนี่ งามงาม เห็ดละโงกขาวจ้า เห็ดละโงกเหลืองเฮายังบ่ทันได้อันนั้น เฮายังจะไปเอาอยู่นะ รอทีมงานครบก่อนนี่พี่น้อง งามแฮงงามแฮงกำลังขึ้นมาจุ่มจะเบาะเลย นะจ๊ะเนี่ย ตัวนี้กำลังเป็นไข่เนาะ จะคือลูกอ่ารางวัลถ้วยโลกกันเลยพี่น้องอืม ทรงนี่เลยงามแฮง สามดอกนี่ก็อิ่มหนึ่งเลย และนี่คือไฮไลท์ก้อนซำไข่ห่านนะพี่น้อง มาเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามา ไปเบิ่งคักๆนี่พี่น้องเอ้ยอืม โอ้ยเนาะ เอาเออ อืม จำไข่ห่านจ้าอืม โอ้ยแหละอืมสอนดี มาได้มาเก็บน้ำกันพี่น้อง บ่ได้ถือฮอตมีดบ่ได้ถือมีดถือเสียม มาทอโตขลุขลุมาอืม โอ้ยตีนกะเอาออกมาเบิดเนาะอันก็ได้สุด อืม แค่ตีนได้มันเป็นเสื้อ พี่น้อง กำปั้นบ่อาจ ซ้ำกำปั้นพี่น้องอืม งามแฮงพุ่น พี่น้องเอ้ย โพดโพว่าใหญ่อืม มาสิไปเลาะเลยได้ปะนี้นะ เลาะถาเขาเอยซีเพราะว่าเขาเอยซียังทันได้มาฮอดเนาะ สี่ ไข่สี่หน่อเด้อพี่น้องอืม โพโวเพเวขึ้นมาเลยนะจ๊ะ หรือว่ามื้ออื่นนี่ก็สิออกอีกบ่หรือแนวใดเนาะ ก็จะมาลุ้นกันบอนนี่เพราะว่าได้เก็บดูเขาเอยซีเก็บสี่สิบเก้าดอกอยู่บอนนี่อืม มาจ้าไปเลาะหาบาทนี่ อีกแล้วจ้าในแคมป์หัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้กินซ้ำนี่แหละอืม เฮ็ดน่ะก็ได้ ออกในไกลๆมามาเก็บบัดนี้มันบานแล้วตัวนี้นะ บ่เห็นเด้อพี่น้องบ่เห็นนะ อนุญาตมุดนะจ๊ะ โอ้ยอื้อ บานแล้ว ออกไปแล้วครึ่งหนึงเพราะว่าหมดกินเออหมดว่าซั่น อัน หมักหอยเออหมักหอยกินพี่น้องได้อยู่เนาะซ้ำนี่ก็ได้อยู่ ไปเลาะต่อจ้า ผลงานไปเก็บในไก่เฮือนนี่แหละจ้าอืม
มันแม่นเฮ็ดอยู่บ่เฮ้ย
หัวเตะถิ่มเป็นอะไรเฮ้ยมันบ่แม่นว่ากันนะบ่ซะ
เฮ็ดไตเปื่อยอะไรนะ
เนาะอย่าคือเฮ็ดละงาก
อืม
เฮ็ดไตเปื่อย
มาแล้วจ้าคนที่สองนะจ้าบ่เอื้อบ่น้ำมาแล้วจ้าทุจ้าแม่ใหญ่อืม
บออันนี้หนาวในเดือนนะ
อือ
เออมันจุ่มอยู่นะ
ในเดือนนั้น
อันนี้เริ่มเมื่อวานนี่บอนเออซี่เก็บเมื่อวานนี่
โอ้ยผู้คอยติดเตะทีมผู้มันยะมายะอยู่นั่นแหละ
อืมจ้า
ผู้เฮ็ดตาผู้คอยเอาจุ่มเดียวในเราท่านนี่จะว่ามานั่นแหละเนาะ โอ้เลยว่าจากวันนี้
อืม
ก็สิไปเบิ่งก่อนเด้อ
เจ้าไปหาใส่ชงใส่เสื้อ
ในบอลเขาเอานั่นในบอลเคยบอกอย่างนั้นเกิดแล้วเคยเกิดแล้ว
เกลือและหมูน่ะเกลือและหมูน่ะ
อืม
ไปหาล้างหน้าล้างตาไปใส่
ไม่ใช่เฮ้ยมันตัวนี้บ่
นี่นะอยากล่างเด้
เสื้อ
ได้ขายบ่เฮ
อ
อามามีด
้ย
บ่ได้ค่ะ
อ่ะค่อยสิไปเบิ่งก่อน
บ่ได้ขายซ้
ไม่ได้อยากล่างเด้อ
นี่กระต่าย
ำมันจะสวยของบ่าวเอื้อเด้อพี่น้องเด้อไผอยากซื้อก็ซื้อไผอยากขายก็ขาย
ขี่หัวโลง
เนาะ
ในบอลเคยบอกตอนนั้นน้ำ
เอามาเฮ็ดแล้วเฮ้ยมาหนึ่ง
หัวโลง หนึ่งสู้กันกินนี่แล้วนี่
มาหนึ่งมาหมกสู่กันกินนี่จ้ะพี่น้องจ้าเนาะบ่มีผู้ซื้อเฮาก็กิน
กินกันเองแต่ว่ามันได้สองมื้อแล้วมันสิแซ่บอยู่บ่เฮ้ย
อืม อืม
สองมื้อนี้ได้
แซ่บแต่ว่าโอ้ยแห้งไว้เฮิงแห้งมันเหี่ยวแห้งก็แซ่บ
เหรอ
อืม
อย่างนั้นเหรอ
ใช่
ฉันไม่รู้ฉันคิดแต่ว่ามันกลัวมันไม่สด
อืม โอ้ยเนาะ
หัวโลงเลยพี่น้อง มกเนาะหรือว่าเห็นนะเฮ้ย
อืม
ต้ม
หมกบ่เฮ้ย
ต้มบานบอก
เจ็บคอเบิ่งแน่ผู้สิกินหวานแต่ละคนนั่น
อืม เนาะไม่จะผูกเป็นวาดเป็นไอไม่จะผูกเป็นวาดเป็นไอมากินกะยา
อืม
พี่น้อง
อันนั้นบ่มีในกับปิ้ง
หาหาตลาด
เนาะ
ปิ้งแล้วมาปิ้งปั้น
ออกบ่ได้ตอนนี้
เออ
ข้าวโลด
มาจ้ะมาจ้ะ ตอนนี้คือถ่ายซีเด้อพี่น้องยังบ่ทันได้มา
แต่ว่าอาร์ตี้นะเพิ่นได้แล้วได้พอต่ำเร็ว
พอตามแล้วขอนาแล้วอิ่มนึงแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำน่ะไปแล้ว
ไปแล้วบ่เอ้า นั่นโบ
อืม
อันนี้ดอกบานเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ตัวนี้เนี่ยคือซ้ำไข่ห่านของแท้ พี่
หน่วยใหญ่แท้ๆเนาะ
สังกะปัน เนาะ
มันนี่มันคือใหญ่แต่ว่ามันได้พุ่นบ่
เออ
หรือมันได้พุยบ่
มันได้พูยบ่ <laughs> การทำมันได้พูยเนาะ
เฮ้ยเจ๊ตุ๋ย เขาใส่พุยมันแล้วมันมันใหญ่บ่จัก อันเฮ็ดละโงกในนี่นี่ เขาใส่พุยมันแล้วมันได้อัน อืม
เออมันแนวใหญ่ พันใหญ่
พันใหญ่ ดอกมุกขมุก
สี่หาดอกก็งามนะจ๊ะเออเนาะขี่รถไกลมาพอตั้งโกโดอยู่อืม
เอาเอาเอาไว้โอ้คือมีน้ำ
อืม เพื่อเข้ามามันสิบบานบ่
โอ้ยมันบ่กินข้าวดอก การเฮ็ดออกมันบ่กินดอก
มันหรือมึงคะมากินน่ะเนาะเออเบิ่งมันกินข้าวต้มแล้วเบิดแล้วโคมนึง
มา
กินโลด
จะมากินข้าว
เนี่ยติ๊บข้าวให้ใส่นะ
กินข้าวแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวติ๊บข้าวคอยนี่
โอ้นี่ แน่ๆๆกระตารถเฮานะหนึ่งมาใหม่ๆฮ้อนๆนี่
มาละแม่
ห้องกระโซย
มากินเด้อไปเดี๋ยวนี้
ไปจ้าไปกินข้าวปั้นข้าวน้ำเจ็ดตุ๋ยแล้วพี่น้องเด้อไปไป
เสียดายได้ยังบ่ได้กินว่านี่นะยังว่าบ่ได้จังสิกินแล้วมันบูดนี่ เสียดายเด้
โอ้ย
มาจ้าสุดคือนะจ้าสิไปเกลือยุงเออ
เวลาทหารคือเธอ
แหกบ้างบ่าพี่น้องเพิ่นว่ายุงสิบ่ซีเพิ่นบอก
เสื้อตัวละสามบาท
ผู้
อืม ใครเคยใส่ขัดบริษัท ตัวละยี่สิบบาท
โอ้ยเจ็บคอนี่เนาะ
เนี่ยบางบาง แต่มันใส่สบายนะ
ลงมา
ใส่บ่ได้
คืออะไร
เอาเดี๋ยวว่าสิโตด
คืออะไรใส่ไม่ได้
โอ้ โอ้ยถอกก็บ่ลงพี่น้องเอ้ยออกมาแต่ตู้
เอาไปสิไปถอกมันยังมันอยู่ในถ้วย
กินแล้วได้
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาพี่เฮ้ย
มาเขียนเข้ามาเนี่ยว่าสิไป
โอ้ยน้ำเย็นอีกแหละ
มันจะมาให้เจ๊น้ำมันไปแล้ว
มันไปแล้ว
มาเออจะกินนี่
ไป
มา
กินกิน
มา
เออเออเฮ้ย เรามากับไปเลย
บางเขียนมันยังคือซีแล้วกัดกับมันจะขาด
ถูก มาเริ่มมาปั้นข่าวน้ำกันพี่น้องบริษัทกระโตกจ้าข้าวเออ เอาเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อวานนี่เฮ้ย
มาจ้ามาจ้ามาปั้นข่าวเด้อจ้าบริษัทกระโตก
จะเห็นแบบเลยจะขนไปนั่น
ผู้เดียว
โอ้ยไม่ใช่นกน้อยกันนะนะ
บอแมน
ใช่จ้ะ
จังว่าเออปีดอะไรมาจัก
บ้าเอ้ยแล้วก็ห้องป้าแล้วแล้วบอกป้าหมู่ว่านให้มาทานแล้วก็เข่าขึ้นมาคอยแหลกก็กิน
ไปแล้วจักผู้ใดแล้วเฮ้ย อืม
โอ้ยว่าตีคอตากันนะนะ ไปผู้เดียวลกโชกลกโชกนะ
เออ มาผู้เดียวลงชงลงโซ่ง มาเดินมาเดินกินข้าวเด้อพี่น้องตามเฮ็ดแต่เมื่อวานยังทันได้เบิดแต่จ้าใส่ตู้ไว้
เพื่อ เพื่อสิไป เพื่อสิไปตื่นกันกำน้ำอยู่ปะเรา
อืม
อันท่า
<laughs> โอ้ยน้ำนะฮะก็ไปแล้วเราไปฮอดชิได้ชิยาแล้ว
บ่ คันนั้น
โย่เขาก็เราชุกๆมันก็อยู่นั่นแล้ว
อืม
ตื่นกับน้ำหนูวันได้นะคันตื่นกับเพิ่นผู้นี้นี่นี่ว้าย
อืม <laughs>
พี่กินข้าวสากนี่
นี่คือกษัตริย์ไม่ได้มาล่าอย่างบ่
จะเป็นคืนยังวะโอ้ย
พี่เพจกินข้าวสากเนาะ
เจ็บคอกลืนยังก็เจ็บในคอนี่พี่น้องเอ้ย
เนี่ยคือจะว่าเห็นนั่นหม้อกูสักอย่างจ้าแต่กับหม้อสักอย่างมูนะ ว่า
ฮะ
ว่าไปนำหม้อสักอย่างมูมาสักอย่างบ่
บ่ได้
เอาหมูมาขึ้นนี่นะ
อืม เมื่อคืนนี้เออเออ
อืม คือจะว่าเบิ่งนำหม้อสักอย่างมู
อย่าขึ้นมอสักอย่างมูอะไรเนาะ
ก็อย่าเทินนะ
บ่าวสอนพี่น้องเอ้ยย่านแต่ตายแต่ติดอันมาหาหมู่นั่น
นี่ก็ติ๊กไปเอามา
แห้งกะติดแห้งกะไปเอามามาต่อเออ
ตอนตัวเองได้ไปมาโกมู
เออ
เรียกเบิ่งเด้เห็ดพงว่าพงว่าไปแต่นาย
<laughs>
ไปเจอน้ำทรงหงหมออะไรอีกยังวะ
อืม จนได้ดมยาจนได้อูดยาเอา บ่ชอนกันพี่น้องเอ้ยไป ไปซ่องมึงเพิ่นแน่ เป็นอะไรอืม ยังมีชีวิตอยู่บ่หรือแนวใด
นั่งบนลงคลิปเก่าแล้ว
อืม ปั่นข่าวก่อนจ้าถ่ายเอซีเอซียังทันมา
นี่ก็ติ๊กยันตายก็เฮาอีกเนาะ
อืม
ทำกว่ากินซี่ดีมาเค็มนั่น
มันเป็นไร
มันหยาบ
อืม
มาเค็มนั่ง เอามากินได้มันไปนี่โอ้ย อยู่ห้องลูกนอนอย่างอยากเด้อ
โบย บอกเบอร์ บอกเบอร์
ไปโซนเก่า
ฮะ
ไปโซนเก่า
เออกระโซนเก่านั่นแหละเฮ้ยผาดเรื่องลงไปแล้วก็มีห้องนะหันนั้น
บ่จัก ส่วนได้ก็แล้วแต่ ทุ่มเจ้าไปห้องนั้นก็ไปก็จะฟังเสียงเอา
อืม
ก็จะนำก้น
หืม คนนี้ฟังเสียงเจาะ
โอ้ยค่อยไปก่อนมันอยากไปมันเคยเอาวุบไปวุบมา เดี๋ยวคลิปนึงเลยจ้ะนะ
เด้นี่
ก็จะว่าได้คลิปให้แล้วหกซ้ำไข่แต่ที่ช่องคลิปจะนี่เพิ่มปหาไปซ้ำที่สี่ห้าเพิ่มคำได้หกคลิปเจ็ดคลิป
อืม อืม อย่างนี้แหละ
มาเพื่อปาก
มันเริ่มปั่นข่าวเลย
ก็จะแซ่บแบบนี้
เออ
อืม
ไปไหนนะ เออ
โอ้ยกืนยังกันยากบัดนี้ คือว่าบ่ได้เจ็บแฮงเมื่อวานนี่หรือว่ากินสเต็ปซิลแล้วมันเจ็บบ่
อืมถ้าเขาเฮ็ดยาไม่อมบ่กันอมแล้วเจ็บ
อ้าวเนาะแต่บ่ทันอมน่ะบ่ได้เจ็บ
นะไปไปอมเหมือนกับว่าบ่เจ็บไปโว้ยไปว่าไปบ้า
มันก็เจ็บอยู่หน่อยนึงอันนี้
เอ้ย มันเก็บความไปอมยังนะเออ
เออ
อย่าเด้อพี่น้องจะเข้าใจผิดนะ
ยังไงกลับคำอยู่วัน เนาะ
จ้า เขาบอกว่าพี่ใจอ่อนไม่กลัวฮะ
เฮ้ยอยากกินเห็ดไตเบื่อได้ตัวนี้นะบ่กินดอก
เนาะเฮ็ดอย่างนี้
จักได้เห็ดไตเบื่อเขาจะ
นี่เหรอ
นี่นี่นี่
กินเห็ดเอิดดีกว่าได้
อ๋อฮะ
นี่นี่
นี่เพิ่ม
บ่ได้
บ่บ่แม่น อืม
เห็ดแดง
บ่ได้
บ่แม่น
เห็ดแดง
ว่า
เห็ดไตเบื่อเนาะ
เนาะกระต่ายแล้วมัน
หน้ามันบ่ได้แดงนะคะ
อืม
เอามันจะเอายังมาแดงแกงปันนี่
อืมบ่ได้ฮอดสามสิบองศา
อืม
โอ้ย
มันก็ยังแดงคือเก่าเนาะ
อืม
น้องเสียแล้วขนมเจ้านี่
เสียเด้คนก็อุ่นมา
อุ่นเดี๋ยวเขากินเมื่อวานนี่มีสีสม
ขนมข่อยใช้ขนมเจ้าหนามา
พอแม่นดิ
อืม
อืม
จะมีได้ขนมบ่
ข่อยบ่ได้มีขนม
จะมีได้ขนมบ่
อืม
ข้าวต้มข่อยก็บ่มี
เอาไปเลยเอ็ดขนม
ข้าวต้มก็บ่มีขนมก็บ่มี
อืม
เอา
มีฮอดกี่ไก่ห่างหนึ่งแล้วจะมันเปื่อยอาญะ
อืม
มาว้าว
เอากันนี้เด้บางทีจะเป็นเป้งอีกหนึ่งแล้วมันเปื่อย
อืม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 
มาอีกแล้วไปไล่ไปเมื่อกี้เพิ่นที่
แต่
ที่ได้เป็นน้ำจากล่างอยู่ มืดเวิ้งอันนั้นนะ
มาว้าวนะหิวข้าวกินข้าวอยู่นี่
เอาอาลีเลยก็จะมาจับไปพ่อยไปเอามากวาดจอบวีดเป๊ะไป เบิ่งจะว่าน้ำมาบมาบอยู่
โอ้
เฮ้ยนักสายตัวเรื่องนี้เองก็ให้เป็นเนาะ
ว้ายยังจะเสียบ่เป็ดแต่ใส่เข้มจะยังเฮ็ดเป็น
อืม
เนาะ
อืม ใส่เข้มใจยังนะ
มือนี้ต้องผ่ามันห้าปลาเราอยู่แล้วเพราะมันเป็นปิ่นโปมันรู้จัก
ใครเดี๋ยวบอกมันคือหมาจีบันย่างน้ำลังต่อยๆไป
เออ พอก็ต้องเอาไม่แส่ ท่านก็กระจับแล้วก็สอบวันมื้อแรกเลยครับมื้อเช้าก็กระพามันไป
อืม
เผ็ดโผดบ่
ไปปล่อยไว้ให้มันงาม
เจ็ดโมง
ขึ้นนี่มัน
ยังมีซีรี
ฝนน่ะมาตกรอบเจ้านี่
ไม่ซื้อสองสามเมตร
ฝนน้ำ มาจำกำเม็ดเด้อ
มันไม่ยังเอาเจ้าจากตา
อันไม่ใช่นำบรินางสักกันนะหมอกอันนี้ค่ะ
เออ จิเมื่อตายยังนอนเลยจังตาย
โอเค
อืม ถ้านอนแต่ว่ามันไรตาย
ไม่ทำตายนี่ได้
แต่ไม่ใครเมื่อคืนนั่นเหรอ
ฮะ
แต่ไม่ใครเมื่อคืนนี้
สวาน
มาซ้ำตายแล้วว่าจะนอนเจ้าแรกก็จะเบิ่ง
อย่าวาม
ว่าจะนอนเจ้าแรก
จะเฮ็ดไข่เมื่อวานแต่เมื่อคืนนี้
บ่จับเจ้าว่านกับเฮ็ดตาบ
บ่ เออ ตัวคนไปหาเจ้านะ
ปุ่นกันตั้งแต่พูดไปหาตั้งแต่ว่าจะออกไปหาเอา
มาจะมาขึ้นเลยจ้ะ
มันขึ้นข่อยบ่ได้เอาไว้เด้อ
อืม
เอาบอก
อืม
ฉันเอามา
อันนี้ตั้งแต่แรกไปหาแล้วฮู้เจ้าว่าได้เฮ็ดพุ่น
อืม
อืมกำให้ปวกพ่อ
อืม
อืม มันมาเบิดหนู
แล้วก็ มันไปหาปีเลยย่างออกไปหน่อยเลยให้เฮ็ดอะไรมากก็บ่ออกไปหา
อืม
ก็เลยว่าขับปุ่นกับบ่ใช่กินมาจังต่ำนำให้กับเบิด
ไปกินเจ้าแค่นี้ครับ
หืม
อันนี้สนใจครับอืม
โอ้ยเฮ้ยอึ
อืม
ตั้งกล้องกันคือยานหินมูล
เอาน้ำมันเจ้าเนาะอะไรพี่น้องเอ้ยขอเก็บภาพบรรยากาศเช้านี้มานเห็ดอยู่ห้าดอกครับแล้วก็มากินข้าว
จ้า
หาในใจสามหนึ่ง
ห้า
อ่า
หากับวิทยามัน
อะไรพี่น้องบอกอะไรอย่าห้ามเปิดผู้ใหม่คำบอกแห่งลายนะพี่น้องเอ้ย
จ้า
ตลาดเลย
ฝากติดตาม
สบาย
จ้ะ
คลิปต่อ
ดีติดตาม
อืม
ไปเด้อจ้า
เดี๋ยวพี่น้องมาขอจะไปกินให้ละโง่
น้ำจะกินเนี่ยจะกิน
อืม ติดตามในเด้อว่าเราสิไปเก็บเห็ดหยังเห็ดละโงก
เห็นแล้วงากเอาเลย